มันพุ่น
มันเป็นหมื่นอันอยู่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  YouTube เด้
โอ้ยูทูบ
เออ
โอ้จะจะยูทูบพร้อม
YouTube แต่ว่าอยู่เลี้ยวนี่อยู่เลี้ยวนี่ อยู่เลี้ยวนี่ ลักจักพันจักพันพันอยู่จะหาร้อยประมาณนี้ล่ะ โหมา
ก็หลายอยู่ของข่อยบ่ถึงเด้ของข่อยถึงเท่าละร้อย
ห้วยคลิปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ขึ้นหาขึ้นหกพันคลิปหนึ่ง
เออ
กูตกใจเลยเว้ยเฮ้อได้เกิดกับกูวันกูว่า
คลิปอันมันอันนั้น
คลิปอัน คลิปเฮาอันซื่อๆเด้นี่เขามามันเดียวยางซื่อๆเด้
เออ
อันตัวว่าอันดาอัน เฮาจะว่าที่อันเขามามันเดียวจะขึ้นไปอันก็ก็กฐินน่ะ
เออ
คนเบิ่งหูมันปรากฏมันไปมันไปเปิดการมองเห็นเฮาจังไดบ่นี่
ไปจังไดบุนี่เนาะ
ฮะ
ข่อยเคยพ้ออยู่เด้แนวนี่
มึงเคยได้บ่
เคยแต่ว่าบ่หลายแต่ว่าหลายผิดปกติจนข่อยย้าน
ฮะ
จนข่อยว่าเอ้า
มึงคลิปมันสูงสูงสุดเท่าไหร่คลิปตัว
บ่หลายแต่หลักร้อยหลักหยังนี่แหละ
เพราะ โอ้มันบ่พันแล้วเคยได้พันน่ะบ่
บ่
ห้าหกร้อยได้
มีแต่แปดร้อย
ประมาณนี้บ่ แปดร้อยอยู่บ่
มีเทื่อตั้งแต่โดน
โอ้
แต่ไอ้ดิดอันล่างกล้วย
เออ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 อันนั้นมันดีคือบ่เอาซั่นน่ะ
บ่มันบ่มีเด้อที่เราไปเฮ็ดงานที่ละแต่ละมื้อ
บ่แม่นตัวก็ล้างเองก็ได้ตัวให้ลูกให้เต้าล้างก็ได้ตัวแต่ว่าหั่น บ่พื้น เดี๋ยวคืออาบน้ำให้หมาจักมื้ออยู่ดอก
ช่วงนี้ ช่วงนี้ของข่อยมันมันบ่ค่อยดัน ข่อยเลยบ่ลง
บ่ดันดีได้ช่วงเฮ้ย
เป็นเบิดทุกคนข่อยเบิ่งอยู่
เออบ่ดันเด้เฮ้ยช่วงนี้เฮ้ยมัน เอ ไอ บ่ดันเด้
พวกพวกเขาผ่านไปแล้วแฮงเป็นตาลิโตน
เป็นหยังบัด
น้อยๆนึงปิดการมองเห็นเขา
บ่แม่นหน่อยก็ซ่าเด้เฮ้ยเขาจะลงเอาขยันเอาเด้
เออแม่นอยู่
อือ
เขาเอาความขยัน
เออ
เฟซบุ๊กมาคนขยัน
อือ
บ่มักคนขี้ขลาด
เฮานี่มื้อละคลิปสองคลิปลางเที่ยเฮาก็บ่เจ้าของลงดูเด้จักอาย
เออ <laughs> ข่อยแฮงเอาแต่ขี้ผา
มันเพิ่นลงนำ อืมเขาสิเบียร์ล่ะ
<laughs> ข่อยเอาแต่ขี้ผาของข่อยนั่น